สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพยาบาลใส่ใจอีกแล้วนะคะ และวันนี้เนื้อหาที่เรานำมาฝากกันค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยค่ะสำหรับหลายๆบ้านที่กำลังเป็นทาสแมวอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือโรคเชื้อราแมวนั่นเองค่ะสำหรับจะมีรายละเอียดยังไง หรือว่าวิธีการป้องกันรักษายังไงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
หลายๆบ้านนะคะจะมีการเลี้ยงแมวนะคะ ซึ่งเลี่ยงไม่ได้เลย ซึ่งอาจจะมีโอกาสเกิดเชื้อราแมวเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราเข้ามาดูว่าเชื้อราแมวคืออะไรนะคะ เชื้อราแมวคือเชื้อราที่อาศัยอยู่ผิวหนังของสัตว์ โดยไม่ก่อให้เกิดโรคนะคะ แต่ว่าสามารถติดต่อมายังคนได้ค่ะ โดยผ่านทางการสัมผัสโดยตรงเลยค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องมีบาดแผลนะคะ ก็ทำให้คนเลี้ยงเนี่ยติดเชื้อราจากแมวได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ พฤติกรรมที่นำไปสู่การติดเชื้อนะคะ เช่นการอุ้ม การกอดนะคะ หรือว่าการนอนร่วมที่นอนเดียวกันค่ะ ก็สามารถทำให้เกิดการติดเชื้อเชื้อราแมวได้ค่ะ เชื้อราแมวมีหลายชนิดนะคะ แต่ว่าชนิดที่พบบ่อยคือไมโครสปอรัมคานิสนะคะ ทำให้มีผื่นแห้งๆ สีเทาบริเวณผิวของแมวค่ะ แต่ในคนจะมีลักษณะเป็นผื่นกลม มีขุยสีแดง ขอบเขตชัด และมีอาการคันเกิดขึ้นร่วมด้วยค่ะ เกิดขึ้นได้ในบริเวณต่างๆของร่างกายนะคะ ทั้งบริเวณใบหน้า มือ เท้า หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายที่สัมผัสกับแมวค่ะ ซึ่งราแมวนี้สามารถติดต่อได้โดยการสัมผัสกับผิว หรือว่าขนของแมวนะคะ หรือแม้แต่บริเวณบ้านที่แมวอยู่มักจะมีเชื้อราอยู่ค่ะ โดยสปอร์ของเชื้อราจะหลุดร่วงมาจากผิวหรือขนของแมวนะคะ สามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานค่ะ เป็นเดือนเลยหรือว่าเป็นปีค่ะ การทำลายสปอร์เนี่ยควรใช้สารฟอกขาว ละลายในน้ำในอัตราส่วน หนึ่งต่อสิบ ค่ะ เพื่อทำลายสปอร์ในอุปกรณ์ของสัตว์เลี้ยงค่ะ และสิ่งแวดล้อม กลุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อราแมวค่ะ ได้แก่เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ผู้เลี้ยงสัตว์หลายชนิด หรือว่าผู้ที่คลุกคลีใกล้ชิดกับแมวค่ะ การรักษาควรรีบไปพบแพทย์ โดยมีทั้งยากินและยาทาฆ่าเชื้อนะคะ ทั้งนี้ควรพาแมวไปพบสัตวแพทย์ด้วยค่ะ เพื่อรักษาเชื้อราด้วยนะคะ ช่วงระหว่างการรักษาควรแยกแมวไว้อีกห้องนะคะ และทำความสะอาดบริเวณบ้าน เพื่อกำจัดเชื้อโรคนะคะ การป้องกันการติดเชื้อราแมวคือไม่คลุกคลีกับสัตว์เลี้ยงนานเกินไปนะคะ ล้างมือหลังสัมผัสสัตว์เลี้ยงทุกครั้งค่ะ ทำความสะอาดบ้านและสิ่งแวดล้อมของใช้ภายในบ้านค่ะ โดยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ที่มีผ้าที่สัตว์เลี้ยงสัมผัสนะคะ นำสัตว์เลี้ยงฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อรา สามารถฉีดได้เมื่อสุนัขหรือแมวอายุ สอง เดือนขึ้นไปนะคะ สามารถนำไปฉีดวัคซีนได้ค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ และฉีดวัคซีนหลังครบแล้วควรฉีดกระตุ้นซ้ำสามเข็ม หลังจากนั้นจะกระตุ้นทุกหนึ่งปีค่ะ หมั่นดูแลทำความสะอาดขนของสัตว์เลี้ยงนะคะ อาบน้ำเป่าขนให้แห้งค่ะ และหากสัตว์เลี้ยงมีผื่น มีขุย หรือว่ามีขนร่วงนะคะ ควรรีบไปพบสัตวแพทย์เพื่อการรักษาค่ะ สำหรับวันนี้พยาบาลใส่ใจได้มาแนะนำการดูแลแมวนะคะ และวิธีป้องกันการเกิดโรคเชื้อราแมวแล้วนะคะสำหรับหลายๆบ้านนะคะ เป็นทาสแมวนะคะ ลองนำวิธีเหล่านี้ไปปฏิบัติดูนะคะ สำหรับวันนี้พยาบาลใส่ใจขอขอบคุณข้อมูลจากสถาบันโรคผิวหนังค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ดูสิคะน้องแมวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าเรามีการป้องกันและดูแลที่ดีนะคะ ก็มั่นใจว่าจะห่างไกลจากโรคเชื้อราแมวแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้น่าจะถูกใจเพื่อนๆที่รักน้องหมาน้องแมวนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ